หนูไม่ใช่ผู้นำแต่หนูเป็นผู้พาทำได้ไหมเจ้าคะ
หนูนั้นเป็นผู้นำนำ ความดีในโลกนำจักรพรรดิ นำ บารมีรวมจักรพรรดิบารมีรวมหลวงปู่บารมี กำลังใจสมาคมและบารมีเราเองนะ ผ่านเรา นำพวกเนี้ย มาอธิษฐานแผ่โลกวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่เห็นรูปนามของเรา อธิษฐานเลย แล้วเราจะรู้สึกว่า เราเป็นเท่เรามีผู้เป็นประโยชน์ แล้ววิญญาณก็จะ อยู่กับเรา คิดอะไรก็ได้อย่างนั้น นั่นคือผู้นำในศาสตร์หลวงพ่อนะ ไม่ใช่นำเขาสวดมนต์นะไม่ต้องไปนำหรอก ทุกสาขาเขาก็เปิดหลวงตาทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครนำแต่เราเนี่ย นำขึ้นทั้งหมดนะ มาแผ่คนที่นี่ ตอนที่สวด ใครมีกรรมเกี่ยวกับโลกวิญญาณใคร มีธุรกิจที่มันขัดข้องใคร โดนผัวด่าหรือเมียด่าหรืออะไรเนี่ยขอให้ขี้คายเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยตอนสวดน่ะ นั่นคือ หลักใหญ่ ที่เราจะต้องทำ คือประโยชน์น่ะ ขึ้นเราอยู่กับบุญอยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหมล่ะเราก็เอาบุญที่ผ่านเราเนี่ยให้มนุษย์ให้สัตว์ให้วิญญาณ ก็อธิษฐานเอาชั่วโมงหนึ่ง แค่อธิษฐานเนี่ยก็หมดแล้ว แล้วก็ผ่านบุญตลอด เข้าออกตลอดนะ ลองคิดดูเราจะมีเพื่อนขนาดไหนเพื่อนเราเนี่ย อนาคตนะ ก่อนจะออกจากร่าง เพื่อนเราจะมากขนาดไหนประมาณไม่ได้นะ ประโยชน์มหาศาลนะ
และข้อสุดท้ายหนูสวด
จะมัวไปทำอะไรอ่ะ แต่อย่างเรานี่โดนบังคับโดย อธิษฐานในอดีต ทุกคนลองอธิษฐานปัจจุบันนี้เนี่ย ในอนาคตท่านหนูไม่ได้อยู่ในบุญขอให้ปวดหัวเนี่ยรับประกันอะไรเกิดมาอีกทีนะ ถ้าไม่สวดมนต์หรือไม่ทำบุญเนี่ยจะปวดหัวเลย ยิ่งทำบาปเนี่ยทำเมื่อไหร่ปวดหัวเมื่อนั้นแหละ หัวปวดเลยลองใครกล้าอธิษฐานไหมล่ะ กล้าอธิษฐานไหม
และข้อสุดท้ายเจ้าค่ะหลวงตาหนูสวดมนต์กับหลวงตามาก็ประมาณ 4-5 ปีเจ้าค่ะหลังพ.ศ. 65ที่ติดตามหลวงตา ก็สวดมนต์ตลอดและอยู่ในคลื่นของหลวงปู่หลวงตาตลอดนึกถึงหลวงปู่หลวงตาตลอดแต่สัมผัสหลวงปู่ไม่ได้แต่ขออะไรก็ได้แล้วหลวงตาเคยบอกว่าให้อธิษฐานให้ อะไรนะคะให้ ได้ของอ่ะที่นึกแล้วมีคนมาให้กิน มีคนเอามาให้ นึกแล้วได้อาหารตามสั่งเจ้าค่ะก็ หนู คือไม่ต้องสั่งมันก็มาทุกอย่างก็เลยไม่รู้จะสั่งอะไร แต่อยากจะคุยกับอยากจะพูดคุยกับหลวงปู่เจ้าค่ะ
อยากคุยกับหลวงปู่ มันไม่ยากหรอก เราไปนั่ง รูปหน้าท่าน แล้วก็คุยเรื่องราวของเรา สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา เหมือนเราคุย เองตอบเอง เวลาถามเนี่ยหนูอย่าไปถามในสิ่งที่หนูรู้ หนูต้องถามในสิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่หนูไม่รู้ก็คือหลวงปู่พรุ่งนี้หนูจะได้สตางค์เท่าไหร่ ประมาณนั้นแหละหรือจะมีใครมาหาหนูไหม มันก็จะเป็นความรู้สึกว่าผู้หญิงผู้ชาย คนแก่เด็กหรือพระหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึก แล้วหนูก็สังเกตดูว่ามันเป็นจริงไหม ถ้าไม่เป็นจริงแล้วหนูจะคุยหลวงปู่ตลอดเวลา ทุกครั้งทุกเรื่องทุกราว ท่านเรียกว่าโทรจิต ไม่ใช่คุย มันใช้ความรู้สึก ในโลกวิญญาณน่ะวิญญาณทั้งหมดน่ะ มันมีภาษาเดียว มนุษย์สัตว์วิญญาณภาษาใจคือภาษาจิต คือการนึก ถ้าเรียนในสายหลวงปู่เนี่ย คนที่เรียน ส่วนหนึ่งเขาใช้การนึกเอา เขาไม่ยุ่ง การเรียนรู้ สมมติว่าเขาจะปรารถนาเป็นปัจเจกภูมิ หรือพุทธภูมิ หรือตามใครสักองค์หนึ่ง เขาจะถามท่านโดยโทรจิต ว่าจะทำยังไงจะช่วยได้ยังไง ต่อมานี่แหละมันจะมีความรู้สึกเองต้องช่วยอย่างนี้อย่างนี้ พูดถึงถ้าไม่เกิด ก็ต้องถามท่านว่าทำไงจะไม่เกิด มันก็จะมีความรู้สึกท่านก็จะบอกว่าเองจะทำอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวเองมีกำลังเองก็จะไม่เกิดเอง เพราะเรามีพื้นฐานอยู่แล้วไง ไม่จำเป็นหรอก จะต้องไป เห็นท่านแล้ว <laughs> ก็คุยดังๆไม่ต้อง คุยในใจถามในใจ ถามหลวงปู่ได้ก็ถามคนข้างๆได้ด้วย มีเขาเรียนอย่างนั้น คนนั่งข้างๆเพื่อนเราเนี่ย มันสวดอยู่เนี่ยนะถามมันน่ะ บอกไอ้สวดเสร็จสวดจบแล้วเองจะไปไหน มันก็จะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวกูจะไปสวด ความรู้สึกเราเองเนี่ย สวดจบแล้วลองดูมันเนี่ยมันจะไปส้วมจริงหรือเปล่า นั่นคือไม่มีอุปทาน ไม่มี มันสนุกนะ
เจ้าค่ะก็คือก็ขอคำแนะนำหลวงตาด้วยเจ้าค่ะว่าหนูจะต้อง
พูดถึง ก็นึกถึงหลวงพ่อบ่อยๆไง สอนจักรพรรดิบ่อยๆนะ เรานึกบ่อยๆสายใยมันก็เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่หนูนึก แค่อาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนสองเดือนเนี่ย นึกไม่หยุดเนี่ยถามว่ามันมีสายใยขนาดไหน อย่างเราสวดมนต์7 เวลาเนี่ย7 ชั่วโมงวัน7 ชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งกี่จบ สายใยเท่าไหร่ ไอ้ที่สายใยมันจะขาดไปที่ใช้ไม่ได้คือคุณไปทั้งโลกอ่ะ คุณสวดก็จริงนะชั่วโมงอ่ะแต่พอสวดเสร็จก็ไปเล่น TikTok มั่งไปเล่น YouTube มั่งสายใยมันขาดคลื่นมันขาด มันก็เรียนต่อไม่ได้ ดังนั้นในธรรมนะหรือสาขา ทำไมเขาให้กินนอนสวดมนต์เขาให้ต้องการให้เราเนี่ยมีสายใยกับจักรพรรดิกับหลวงปู่กับองค์ กับบุญเราเองเพื่อมาทำประโยชน์ อย่าเพิ่งไปทำอะไรท่านบอกอย่าเพิ่งไปสร้างอะไร ให้มันมีก่อนท่านบอกมีความรู้สึกทำได้เนี่ยค่อยทำ มันต้องฝึกก่อนไง
เจ้าค่ะ
เข้าใจยัง ใครมีอะไรถามไหม
หลวงตาขา
ฮะ
หลวงตาขาหลวงตาเคยสอนว่าเวลาเราผ่านวัดอะค่ะให้กำหนดเข้าไปกราบพระใช่ไหมคะ
โมทนาบุญก่อน
ค่ะโมทนาบุญแล้วก็กราบพระ
กราบพระก่อน
ค่ะหลวงตาคะแล้วก็กับการฝึก ถอดจิตถ้าอย่างนี้คือพื้นฐานถือว่าเป็นพื้นฐานได้ไหมคะหรือว่าไม่ใช่คะ
คือต้องเพิ่มกำลังจักรพรรดิเข้าไปในรูปลักษณ์
อ๋อค่ะ
ของวัดนั้น
ค่ะ
ทุกรูปลักษณ์ที่อยู่ในวัด
ค่ะ
เป็นกระแสเดียวกันกับหลวงปู่เป็นแสนเดียวกันกับพวกเราที่สร้างกันทุกวันนะรูปเล็กรูปเล็กรูปใหญ่นะ เป็นคลื่นเดียวกัน
ค่ะ
ทีนี้พอเราอธิษฐานปั๊บนี่คลื่นเข้าแล้วฮะ ใครสวดกันทั่วโลกนะเขาก็มา ที่เราอธิษฐาน มาที่รูปลักษณ์นั้น
ค่ะ
แล้วก็แผ่ให้โลกวิญญาณแถวนั้น ส่วนใหญ่ไม่ใช่มนุษย์
แล้วถ้าอย่างที่เมื่อกี้หลวงตาบอกว่าเราจะต้องเห็นตัวเองยืนมองตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงคนตาย
หมายถึง
พูดถึงคนตายหรือคนถอดออกมาได้
ค่ะ ค่ะ
มันมีบางคน เขาถอดมาบ่อยๆคือมันไปโดยอัตโนมัติเนี่ย คือในอดีตเขาฝังพอเขานอนปั๊บเนี่ยเขาจะลุกขึ้นเนี่ย เขาจะมาถามเลยมันลุกขึ้นได้ยังไง ก็เขาฝึกมาในอดีต ปกติคนนอนเนี่ยไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ แต่พอเขานอนสวดเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมาเมื่อนั้น แล้วเขากลัวเขาก็เข้าไปใหม่นะ แต่เขาถอดบ่อยๆเนี่ย เขาก็ฝาก ร่างไว้กับวิญญาณแถวนั้นเพื่อดูแลเขาก็ไปเที่ยวได้นะ หลวงปู่ไปเที่ยวหน่อย สำหรับคนอยากเที่ยว ประมาณนั้นแหละ ไม่มีอะไร
ถ้า เราอยู่กับหลวงปู่แล้วเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราไปแล้วกลับมาไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะหลวงตา
โอ้โห ท่านมีบารมีเต็มแผ่นดิน ลูกน้องท่าน นึกถึงท่านไม่ใช่ท่านจะมา ลูกน้องท่านพร้อมที่จะช่วยเราได้ คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับท่านนะประมาณได้ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวนี้ท่านเป็นโพธิสัตว์ ท่านมีลูกน้องเต็มแผ่นดินโดยเฉพาะเทพพรหม มากสุดๆในยุคนี้ ถ้าว่ามนุษย์ที่ปรารถนาไปยุคท่าน ในโลกเนี่ยมีน้อยมากไม่มีไม่กี่แสนนะ ดังนั้นมันรออยู่โน่นนะเทวดาหรือพรหม ลองขึ้นไปดูดีตอนนี้สุดลูกหูลูกตา ยิ่งดาวดึงส์นี่ มองไม่เห็นเลยอ่ะ <laughs> มันเยอะ เอ้าใครมีอะไรถาม
หลวงตามา ศรัทธาหนึ่งเดียว